จ้าสวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า ซื้อขนมปุยฝ้ายมาให้น้องหมาหมากินจ้า พูน่ะ ซื้อเป็นถุงบักใหญ่เลยจ้ะ ทั้งหมดเลยนี่มาให้น้องๆ ขนมปุยฝ้ายไปข้างนอกเลยซื้อมาให้เด็กๆกินจ้า กินหมดทุกอย่างหมายายตาเลยค่ะ ขนมปุยฝ้าย อ้าวเลือกคนละห่อละห่อละห่อ เลือกคนละห่อละห่อละห่อ ไปข้างนอกมา ก็เลยซื้อขนม มาฝากเด็กๆนะปูปูลังนี่แหละค่ะไข่ยุดข้างบ้าน <laughs> จ้ายายตากับน้องหมาหมาค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ